สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้เราจะเอาสมุนไพรตัวที่เคยเป็นที่ฮิต กันเมื่อ หลายเดือนที่ผ่านมานะคะ ก่อนที่จะถูกตีตกไปตามระเบียบของสมุนไพรไทยทุกตัวที่ก็ต้องโดนแบบนั้นอยู่แล้วนะคะ วันนี้ขอนำเสนอสมุนไพรที่ชื่อว่า อังกาบหนู นะคะ หรือถ้าชื่อในภาษาหมอยาอาจารย์หมอ ยาต่างๆ จะเรียกสมุนไพรตัวนี้ว่า ทองพันชั่งดอกเหลืองนะคะ เมื่อก่อนจะเป็นที่แสวงหาแล้วก็ ในระดับครูบาอาจารย์นี่ถือว่าเป็นสมุนไพรหายากมากๆตัวหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีที่กระแสของสมุนไพรทำให้สมุนไพรตัวเนี้ย มีแพร่หลายขึ้นมาด้วยความที่มันขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ ทั้งเรื่องของการเพาะเมล็ดแล้วก็การปักชำทำให้สมุนไพรตัวเนี้ยมีจำนวนที่มากขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องดีนะคะถึงแม้สุดท้ายจะถูกห้ามด้วย ข้อห่วงใยที่ว่าเป็นพิษกับตับกับไต หรืออะไรต่างๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วคนที่เป็นโรคมะเร็ง โดยเฉพาะโรคมะเร็งในระยะสุดท้ายที่คุณหมอแผนปัจจุบันน่ะให้ กลับมานอนที่บ้าน ถ้าเป็นญาติของเราถามว่า เราจะปล่อยไปอย่างสิ้นหวังหรือเราจะลองพยายามหาอะไรสักอย่าง มาช่วยชีวิตยื้อชีวิตหรือต่อชีวิตญาติหรือบุคคลอันเป็นที่รักของเรา มันก็ใจเขาใจเราเราก็เข้าใจอยู่ว่าหมอไม่อยากให้คนไข้จะต้องไปเสี่ยงกับอะไร แล้วก็อะไรที่ไม่ได้มีการรับรองที่ชัดเจน หมอท่านก็ไม่สามารถที่จะแนะนำได้ แต่ถ้าในมุมมองของคนไข้และญาติความหวังแม้แต่เพียงเล็กน้อย ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่เขาคงจะต้องขวนขวายพยายาม มารักษาเยียวยาชีวิตของตนหรือบุคคลที่ตัวเองรักเอาไว้นะคะ แต่ไม่ว่ามันจะถูกตีว่ามันมีประโยชน์ ในการรักษามะเร็งได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ ทองพันชั่งดอกเหลืองหรืออังกาบหนูก็ยังคงเป็นต้นสมุนไพร ที่น่าสนใจอยู่ดี วันนี้ต้องขอโทษจริงๆค่ะ พอดีใบไอ้ดอกของทองพันชั่งดอกเหลือง <laughs> ดอกมันโรยแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่วันนี้อยาก อัดคลิปวิดีโอก็เลยถึงโรยก็เอามา เพราะว่าณตอนนี้คงไม่เป็นการยากแล้วแหละที่เราจะหา ดอกหาเสิร์ชดูดอกของทองพันชั่งดอกเหลืองหรือว่าอังกาบหนูมีให้เห็นตามทั่วไปในอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ จุดเด่นของเขา นะคะ จริงๆอังกาบเนี่ยมันจะมีอยู่หลายประเภทนะคะ จะมีอังกาบดอกขาว อังกาบดอกม่วง นะคะ ซึ่งคนโบราณจะเรียกว่าสีเขียวนะคะ ในส่วนเรื่องของอังกาบสีอื่นๆ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสในครั้งหน้าก็คงจะได้นำเสนอ ก็จะต้องไปรอจังหวะที่ แต่ละชนิดของเขามีดอกบานขึ้นมาให้เห็นก่อนนะคะ ก็จะได้เอาดอกมาให้ดูกันด้วย แต่ความต่างของอังกาบดอกเหลืองเนี่ย หรืออังกาบหนูเนี่ยนะคะ ก็คือเขาจะมีหนามที่รอบข้อนะคะ ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากเลย บางคนที่เอามาขายก็จะบอกว่า แบบมีหนามและไม่มีหนาม แต่ถ้าในความเป็นจริงนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย รอบข้อของอังกาบชนิดนี้นะคะ จะต้องมีหนาม นะคะ มีหนามสีขาวๆเขียวๆเนี่ยอยู่รอบข้อเลยนะคะ ก็ให้ถือว่าเป็นจุดสังเกต จะขึ้นมาตามซอกก้านใบเลย นะคะ ไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวจะถ่ายรูป ให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะคะ แล้วก็ พอดอกเขาเริ่มร่วงแล้วเนี่ยเขาก็จะติด เมล็ด นะคะ เพราะนั้นการขยายพันธุ์เนี่ยพอปลูกเอาไว้สักต้นหนึ่งเนี่ยพอเมล็ดพวกนี้แตก ก็จะกระจาย เห็นหนามไหมคะ พอเห็นหนามไหม อยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้ อะไรเป็นแบบกาวนี่นะคะ พอเห็นเนาะ นี่ อยู่ตรงนี้ ค่ะ จะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ในบรรดาอาจารย์หมอพื้นบ้านแผนโบราณทั้งหลายเนี่ย ท่านก็ เราจะเห็นที่บ้านของท่านนะคะปลูกอังกาบหนูอังกาบดอกเหลืองหรือทองพันชั่งดอกเหลืองเนี่ย เอาไว้สั่งสอนลูกศิษย์ต่างๆแน่นอนนะคะแล้วก็สรรพคุณที่ท่านพูดถึงก็คือเข้าตำรับมะเร็งนะคะด้วยความที่สมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีพิษ เอ้ยเป็นใช่มีพิษ <laughs> จะเรียกว่ามีพิษก็ได้ค่ะคือมีรสเบื่อเมาน่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะมีสรรพคุณในการรักษาโรคมะเร็งก็คือพิษต้านพิษมะเร็งก็คือการลามของเซลล์ของร่างกายที่แพร่กระจายแล้วก็ทำให้เกิดพิษขึ้นมาในร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็แบบเดียวกับที่รีดเอาพิษงูไปทำเซรุ่มเพื่อเอามาใช้แก้พิษงูล่ะค่ะเราก็คนโบราณท่านมีภูมิปัญญาที่ ที่แหลมคมแล้วก็ลึกซึ้ง เกินกว่าที่บางทีวิทยาศาสตร์จะอธิบายได้นะคะ ท่านก็จะใช้สมุนไพรที่มีพิษเนี่ย เพื่อเอาไปแก้พิษด้วยกัน นะคะ เคยมีคนเล่าให้ฟังว่าผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมจะใช้ใบของทองพันชั่งดอกขาวแล้วก็ทองพันชั่งดอกเหลืองเนี่ยตากแห้งแล้วก็บดใส่แคปซูลนะคะกินวันละประมาณ2แคปซูล 3เวลาก่อนอาหารก็ ทำให้อาการของโรคทุเลาลงยังเป็นเรื่องที่จะต้องเก็บเป็นสถิติไว้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะต้องต่อต้านจะต้อง เห็นด้วยจะต้องเชื่ออย่างงมงายแต่ทุกสถิติที่มีการ รักษาการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรต่างๆเนี่ย เราก็สมควรที่จะเก็บรวบรวมเอาไว้ใครจะไปรู้ว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะมีประโยชน์ กับ ใครคนใดคนหนึ่งขึ้นมาก็ได้ นะคะ แล้วก็มีเรื่องน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีการใช้คนโบราณนะคะคนเก่าคนแก่จะใช้ใบของทองพันชั่งนะคะเคี้ยว นะคะแล้วก็ จะดูที่ลิ้น ถ้าลิ้นนั้นน่ะเป็นสีม่วงเกือบดำอะค่ะ ติดลิ้นไปถึง3วันจะเป็นตัวพยากรณ์ว่าคนคนนั้นน่ะมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งซึ่งก็น่าสนใจนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่จะน่าปฏิเสธหรือว่ารู้สึกว่าเป็นเรื่องงมงายอะไร แต่มันเป็นเรื่องที่ควรจะค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติมว่าถ้ามันมีประโยชน์ขนาดนั้นใบไม้ใบเดียวสามารถที่จะค้นพบความเสี่ยงเบื้องต้นของการเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งได้เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้จริงๆนะคะ คิดดูว่ามันจะเกิดประโยชน์มากมายมหาศาลขนาดไหน ก็ยังไงก็ปลูกติดบ้านกันเอาไว้นะคะไม่ใช่เรื่องน่าเสียหลายอะไรแล้วเดี๋ยวจะแชร์ลิงก์คือต้องบอกก่อนว่าวรากรสมุนไพรอ่ะไม่ใช่คลินิกรักษาโรคนะคะหลายๆคนบ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าไม่เห็นบอกวิธีรักษาเลย เราจะไม่ค่อย คือการ ให้ความสนใจเรื่องสมุนไพรหรือการลงลึกเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรอ่ะแต่ละคนก็จะมีทางของตัวเองวรากรสมุนไพรมีหน้าที่สะสมสมุนไพรทั้งสมุนไพรหาง่ายซึ่งสักวันหนึ่งอาจจะเป็นสมุนไพรหายากและสมุนไพรที่หายากในปัจจุบันเก็บสะสมสายพันธุ์เอาไว้แล้วก็มีแบ่งจำหน่ายนะคะเพื่อที่จะ ได้เอาไปใช้ปลูกเพื่อขยายพันธุ์เพื่อการศึกษาหรือจะเอาไว้รักษาโรคก็แล้วแต่บุคคลนะคะแต่เราไม่ใช่หมอเพราะฉะนั้น การที่จะฟันธงสูตรใดสูตรหนึ่งถ้าไม่ใช่ประสบการณ์โดยตรงที่เราได้ยินได้ฟังหรือเก็บข้อมูลมา หรือเป็น สูตรที่มันมีแพร่หลายอยู่แล้วในอินเทอร์เน็ตหรือตามหนังสือต่างๆเราก็คงไม่เสียเวลาพูดซ้ำนะคะเพียงแต่อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังให้ได้รู้ลักษณะ ของสมุนไพรตัวนั้นๆนะคะว่ามันมีจุดเด่นยังไงจุดสังเกตยังไงเพราะที่สำคัญที่สุดมันจะหายหรือไม่หายอันดับแรกคือใช้ให้มันถูกต้นให้รู้ว่าไอ้ชื่อเรียกแบบเนี้ยมันเป็นไม้ต้นไหนนี่ก็คือ1 ใน 5ของความสำคัญของการใช้สมุนไพรนะคะเราจะอยู่ในจุดนี้เราจะไม่ได้อยู่ในจุดของหมอที่จะมาฟัง อาการแล้ววินิจฉัยโรคถึงแม้เราจะเป็นพยาบาลแต่ว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรเราก็ยังคงเป็นเด็กประถมที่ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายนะคะ แต่ เราก็ถือว่า ทุกคนก็ไม่ควรนิ่งนอนใจ รู้มากรู้น้อยเราก็เอามาเล่าสู่กันฟังใช่ไม่ใช่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือใครที่มีประสบการณ์โดยตรงมีความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรนั้นๆเราอยากให้คอมเมนต์เป็นประสบการณ์ เพื่อเก็บไว้เป็นสถิติให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราต่อไปนั่นคือสิ่งที่จะมีประโยชน์กับทุกคน นะคะถ้ามันไม่ใช่สมุนไพรที่มีพิษชนิดที่ว่าเป็นยาพิษกินแล้วตายมันก็น่าที่เราจะได้ลองมันดีกว่าที่เราจะไม่ทำอะไรเลยนะคะก็อยากจะฝากเอาไว้ว่า ถึงแม้ว่าสมุนไพรทุกตัวนะคะที่ถูก ปลุกกระแสขึ้นมาว่ามันเป็นความหวังของผู้คนแล้วก็ถูกตีตกไปในทุกๆตัว ก็อย่าคิดว่ามันสมควรที่จะต้องหายไปจากในโลกใบนี้ใครจะไปรู้ว่าสักวันสมุนไพรที่ จะเรียกว่า ถูกกล่าวหาหรือถูกบอกเล่าว่ามัน ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วอาจจะกลับมามีประโยชน์สำหรับชีวิตใดชีวิตหนึ่งขึ้นมาก็เป็นได้เป็นเรื่องที่เราคงไม่มีใครรู้แต่หน้าที่ของเราก็คือเก็บรวบรวมภูมิปัญญาพันธุ์พืชสมุนไพรแล้วก็ศึกษาผ่านจากหมอพื้นบ้านเพื่อส่งต่อความรู้เหล่านี้อันเป็นทรัพย์สมบัติที่ทรงคุณค่ามากของแผ่นดินจากรุ่นสู่รุ่นต่อไปนั่นคือหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่ควรจะทำค่ะขอบคุณค่ะ